สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมย์จะมาพูดถึงเรื่อง ราสนิมในมะเดื่อฝรั่งนะคะ อย่างที่เราเห็นอย่างนี้นะคะ ก็คือเป็นใบ ส่วนที่เขียวเป็นใบใหม่แตกใบใหม่นะคะ แต่ถ้าไปสังเกตใกล้ๆนะคะ ก็จะเห็นว่ามันเป็นจุดสีเหลืองๆนะคะ เรียกกันว่าราสนิมนะคะ ตรงตัวเลยค่ะ ก็คือมันเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลเหลืองๆแดงๆเหมือนสนิมนะคะ ก็เลยเรียกว่าราสนิม ราสนิมเนี่ยนะคะ จะเกิดช่วงฤดูฝนนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ ของมะเดื่อฝรั่งนะคะ อย่างนี้นะคะ ตอนนี้เมย์อยู่ที่แปลง3ของสวนเมย์นะคะ สวนมะเดื่อฝรั่งวิลล่าฟิกนะคะ อันนี้เป็นแปลงที่3 แปลงนี้จะเน้นปลูกสายพันธุ์ที่จะทำผลขายเป็นหลักนะคะ อย่างต้นนี้นะคะ แถวนี้นะคะก็คือ พันธุ์ไว้อิสราเอลผลกลมนะคะ เนี่ยค่ะ ใบใหม่ส่วนยอดนะคะ ก็จะเป็นใบที่เขียวสดนะคะ แต่พอเจอฝนสัก1ครั้ง2ครั้ง ใบก็จะเป็นราสนิม เนี่ยค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆทุกท่านนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ว่าเอ๊ะทำไมมัน เป็นใบ มันเป็นอะไร ทำไมมันใบมันเป็นสีเหลือง เป็นสนิม เป็นด่างๆอย่างนี้ แล้วก็ ร่วงนะคะ ไม่ต้องไปกังวลเลยนะคะ อย่างนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือ ยังไม่แน่ใจว่าเรียกอะไรนะคะ แต่มีขอเรียกว่าหนอนผีเสื้อ หนอนกินใบก็แล้วกันนะคะ เนี่ยค่ะ จะหนอนม้วนใบ มันจะชอบมาม้วนใบ แล้วก็กินใบของเรา ฤดูฝนเนี่ยค่ะ หน้าฝนเนี่ยค่ะ เป็นช่วงที่แบบว่า สุดๆเลย ความโทรมของต้นนะคะ ใบนี่แทบจะหายไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็ราสนิมนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องธรรมชาติเลยนะคะ ของมะเดื่อฝรั่งนะคะ เนี่ยค่ะ เด็ดทิ้งไปได้เลยนะคะ เด็ดทิ้งไปเลย เนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะแตก เนี่ยค่ะ แตกยอด แตกตาขึ้นมาใหม่นะคะ พร้อมกับใบและผลชุดใหม่นะคะ คราวนี้ นี่ค่ะ อย่างต้นถัดมานี้ค่ะ ก็คือไม่มีใบเลย มีแต่ผลล้วนๆนะคะ จากโคนขึ้นมา เพราะว่าใบค่ะโดน ราสนิมเล่นงานไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องตกใจเลยนะคะ ที่สวนเมย์ไม่ได้ใช้เคมีใดๆนะคะ ในการ ดูแลต้นดูแลใบ ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เพราะเดี๋ยวเราก็เด็ดทิ้ง อย่างช่วงนี้ฤดูฝนนะคะ เราก็เด็ดทิ้งตัดแต่งกิ่งไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวจะแตกยอด แตกใบขึ้นมาใหม่นะคะ พอยอดที่แตกออกมาใหม่นะคะ แตกมาแล้ว ใบก็มาแล้วนะคะ ก็จะมีลูกชุดใหม่ค่ะ นี่ค่ะ แตกตาแตกยอดออกมาใหม่ ก็จะมีลูกชุดใหม่ออกมาพร้อมเลยนะคะ แล้วก็จะมาสุก ค่ะ แล้วผลชุดใหม่นะคะ ที่แตกมาพร้อมกับยอดใหม่นะคะ ก็จะไปสุกช่วงฤดูหนาวนะคะ อย่างนี้นะคะ กิ่งนี้เป็นต้นเลยนะคะ กิ่งนี้ แตกยอดออกมาแล้วนะคะ แตกยอดออกมาใหม่จากต้นหลัก แตกยอดใหม่มานะคะ แตกยอดใหม่มาฟืบนะคะ ก็จะมีผลติดมาด้วยเลย นี่ค่ะ วิธีสังเกตนะคะ ระหว่างตายอดกับตา กับผลนะคะ ก็จะสังเกตง่ายๆนะคะ ก็คือ ถ้าเป็นผลนะคะ ก็จะเป็นตุ่มตุ่มตุ่มอย่างนี้เลยค่ะ เป็นตุ่มเม็ดมนๆอย่างนี้ค่ะ แต่ถ้าเป็น ตายอดนะคะ มันจะเป็นแหลมๆ เดี๋ยวนะคะ เมย์จะไปหารูปให้ดู ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็บางครั้งอะค่ะ มันก็จะมีแบบสองตุ่มเล็กๆออกมาพร้อมกันค่ะ ตรงข้อใบข้อตาอย่างนี้ มันก็จะมีอันนึงนะคะ ตุ่มนึงที่จะเป็นตุ่มผล ตุ่มลูกผลมัน กับอีกตุ่มนึงก็คือตุ่มตาตุ่มยอดนะคะ ตุ่มตายอดเป็นยังไง ตุ่มตายอดก็คือแบบนี้เลยค่ะ แหลมๆเนี่ยค่ะ อยู่ข้างลูกข้างผล นี่แหละค่ะที่เรียกว่าตุ่มตายอด ตรงนี้ค่ะที่เราเรียกว่าข้อตา ตรงนี้เลยค่ะ นี่แหละค่ะที่เราเรียกว่าข้อตา ที่สวนเมย์นะคะเมย์ไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ สารเคมีใดๆนะคะในการฉีดพ่นต้นฉีดพ่นใบนะคะ ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติเลยนะคะ ฤดูฝนก็คือร่วงไปเลยใบผลไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเดี๋ยวก็ แตกยอดมาใหม่นะคะแตกยอดมาใหม่พร้อมผลชุดใหม่ ก็จะไปสุกนะคะใช้เวลาสุกประมาณ เข้าสีก็ประมาณ3เดือนขึ้นไปนะคะแล้วแต่สายพันธุ์ด้วยนะคะ ก็จะไปสุกช่วงฤดูหนาวนะคะช่วงพฤศจิกาธันวามกรากุมภาซึ่งจะเป็นช่วงเวลาที่มะเดื่อฝรั่งนะคะ ในเมืองไทยนะคะไม่ใช่เมืองหนาวนะคะในเมืองไทยเนี่ยมะเดื่อฝรั่งช่วงฤดูหนาวเนี่ยคือมีรสชาติดีที่สุดแล้วค่ะดีที่สุดอร่อยที่สุดแล้วนะคะ สำหรับเมืองไทยเรานะคะ แต่ถ้าเมืองหนาวเนี่ยฤดูหนาวเนี่ยคือช่วงเวลาที่ต้นมะเดื่อฝรั่งเนี่ยจะพักต้นนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ต้นมะเดื่อฝรั่งของเขาจะพักต้นกันคือจะทิ้งใบทิ้งผล จะเหลือแต่ต้นแต่กิ่งก้านโล้นๆนะคะ ผิดกับที่ไทยเนาะ ที่ไทยนี่คือช่วงเวลาที่พี่จะพักต้นกันก็คือฤดูฝนค่ะ ขอโทษทีค่ะแล้วก็ ทำไมมะเดื่อฝรั่งถึงเป็นราสนิมใช่ไหมคะเพราะว่ามะเดื่อฝรั่งเนี่ยใบอ่ะมันจะเป็นขนนะคะ ลองมาจับดูได้นะคะลองไปจับดูเลยค่ะ ใบอะค่ะมันจะเป็นขนขนนุ่มๆนะคะ เพราะขนนี่แหละค่ะเป็นตัวที่คอยกักเก็บ น้ำค้างละอองน้ำไว้อะค่ะมันเลยทำให้เป็นราสนิมได้ง่าย ค่ะส่วนเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่อยากจะใช้เคมีนะคะในการแบบช่วยดูแล ต้นพันธุ์ของเรานะคะให้แบบใบเขียวสด งดงามอยู่ตลอดก็ หามาใช้ได้นะคะเมย์ไม่ได้ว่าไม่ดีอย่างไรนะคะเมย์ก็บอกแค่ว่าเมย์ไม่ได้ใช้ เพราะว่ามันเมย์ถือว่ามันเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะเป็นเรื่องธรรมดา ของต้นมะเดื่อฝรั่งนะคะ ก็เลยไม่ได้ใช้นะคะแล้วก็อยากจะบอกเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะว่ามันเป็นเรื่องปกติเนาะไม่ต้องตื่นเต้นกันนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเด็ดทิ้งไปเลยค่ะ เด็ดทิ้งไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ กิ่งนี้ค่ะ เด็ดทิ้งไปเลย เพื่อนๆก็ระวังยางมันด้วยนะคะคนที่แพ้นี่ก็คือแพ้หนักเลยนะคะ ถึงกับผิวเปื่อยเนื้อเปื่อยกันเลยทีเดียว ของเมย์ก็จะใช้วิธีว่าถ้าโดนยางมะเดื่อฝรั่งเมื่อไหร่นะคะก็จะรีบไปล้างมือเลยนะคะ บางครั้งก็มีน้ำใส่ถังมานะคะ เอาไว้ล้างเลยเพราะว่าก็เป็นแผลเหมือนกัน ค่ะวันนี้เมนมาแนะนำเรื่อง ราสนิมในมะเดื่อฝรั่งนะคะ ว่ามันเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะไม่ต้องตื่นเต้นกันนะคะเวลาที่เห็นแบบใบร่วงหมดเลย ตกใจต้นเราเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมใบร่วงหมดเลยอะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวมันก็จะแตกยอดมาใหม่ค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ก็คือแบบช่วงที่เมย์จัดทรงพุ่มนะคะด้วยการ ตัดแต่งกิ่งเด็ดยอดค่ะพอกิ่งใหม่ใบใหม่ขึ้นมามันก็จะสวยแบบนี้แหละค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ EP นี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ ว่าจะได้สาระเทคนิคใดๆไปใช้หรือได้ฟังดูแล้วก็เกิดความสบายใจขึ้นมานะคะ ก็จะ เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างเนาะ อยากให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์นะคะกดติดตามนะคะช่อง YouTube ของสวนมะเดื่อฝรั่งวิลล่าฟิกของเมย์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เมย์ได้ทำคลิป วิดีโอดีๆเกี่ยวกับมะเดื่อฝรั่ง ในประเทศไทยของเรามาเนาะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ